พักหลังรายการชิงร้อย The Story ของเราเนี่ยมันจะมีศิลปินในดวงใจของพวกเรานะ
ครับ
โอ้แขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้เห็นเขาเดินมาโอ้สวยสวยจริงๆ
พี่กิ๊กไปทำอะไรมาวะ
ชิงพูดก่อน
ไม่ไม่แบบว่า
อย่าเพิ่ง
อะไรสักนิดนึงเขาเป็นใครเป็นอะไร
ผมไม่เจอพี่กิ๊กนานมากแล้วแล้ว
พี่กิ๊กเข้ามารายการไอ้หัวท้ายตายก่อน
ไม่ใช่นั้นป่ากิ๊ก คนละกิ๊กกัน
นี่พี่กิ๊กไง
นางร้ายตัวแม่นี่
เออ
ชอบแววตาเขา เวลาเขาเล่นบทบาทแววตาเขาอาฆาตก็คือ แววตาเข้ามาเลยนะ
แล้วก็เชื่อไม่มีใครแทนสไตล์เขาได้นะสไตล์นางร้ายอ่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวจริงพี่กิ๊กก็จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ
คงไม่นะถ้าจริงอย่างนั้นผมกลับก่อนนะ
อ้าวพบกันเลยครับวันนี้ The Story นางร้ายตัวแม่พี่กิ๊กสุวัจนี สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ทีมงานเขาบอกว่าอยากดูปากพี่กิ๊กเวลาพูดสระอี
เออ
มันมันเป็นยังไง
ปากคว่ำปากคว่ำใช่ป่ะปากคว่ำ
มันเป็นยังไง
ไปไหนนะมีแต่คนที่ทำปากคว่ำทำไมอ่ะทำไมถึงแบบไม่อยากให้เรายิ้มสวยๆอ่ะ
คือเวลาเป็นนางร้ายอ่ะพี่ยังไงพี่
ก็ อะไรอย่างเงี้ย
เออ อารมณ์มันพาไปไงสมมติแบบกำลังด่าหุยอะไรวะพี่เท่งอย่างนี้เลยเหรอ
เออเนี่ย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 
แบบจะเป็นอย่างนี้ไปเลยมันแบบมันมาเองเราไม่ได้ตั้งใจจะต้องให้มันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่แค่ปากสระอีกก็ไม่มีคนทำได้นะไอ้นายก็เหมือนกันไม่มีใครทำได้ไอ้นายยิ้มเนี่ย ฟันสระไอเห็นไหม โอ้คุณผมดีใจมากเลยฮะผมได้คุณมาเนี่ยโอ้โห นี่ อ่ะผมขอแนะนำตัวผมพุ่งกับคุณแคทแคทมาใช่ไหม
แคทแล้วครับพี่โอ้โหวันนั้นเขาผมแคทเยอะมากเลย
เยอะมากเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมผมก็ผมก็อยากได้แบบคนที่ทำงานง่ายๆกล้องถ่ายเราสบายๆง่ายๆนะครับผมขอบคุณคุณตรงเวลามากนะมาคนแรกเลยเนี่ย
ก่อนนัดเจ็ดโมงก็มาเจ็ดโมงแล้วครับต้องตรงเวลาเป็นศิลปินน่ะ
ตรงเวลาใช่ไหม
จะมาสายมาอะไรเดี๋ยวแหมเดี๋ยวเขาจะไม่จ้างงานนะสิ
อ่ะทั้งเอาโอเคเลยเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวนางเอกอะไรก็แต่งหน้าพวกพระเอกก็แต่งหน้าเรียบร้อย
คือถ่ายได้เลยใช่ไหมพี่
อ่ะถ่ายเลยเดี๋ยวคุณซ้อมอะไรไปพลางๆก่อนเลย
อันนี้ผมต้องทำยังไงพี่
อ่ะคุณนอนเลย
อ๋อนอนเหรอครับ
คุณนอน
โอ้ย
ก็ตามที่ทีมงานบอกคุณเลย
อันนี้เป็นฉากแรกของผมเลยเหรอ
ฉากแรกคุณเลย
เอาแล้ว
character อะไร
ได้พี่
พร้อมนะปิดไว้ นั่นแหละ ออกทีวีก็ไม่เคยได้เกิดกับเขาสักที ฉากหน้ารูปปั้นนะพวกมึงเนี่ย แต่คุณยี่สิบสี่ตอน
ผมชอบคำนี้แหละ
เออ
ไอ้ตายไม่เป็นไรแต่ได้ตังค์ยี่สิบสี่ตอน
เออ
เอาเอาเอา
โอเคโอเค
เอาเอา
ได้ได้
ครับผม
โอเค อ่ะเพราะพระเอกนางเอกอะไรมากันยังไม่รู้เนี่ยนักแสดงพร้อมแล้วด้วย
ไหนแล้วเป็นตัวร้ายไหนลองด่าสดให้ฉันดูสิคุณกิ๊กลองดู
สมน้ำหน้าที่มาตายแบบเนี้ย ดูสิขนาดตาย ฟันมันออกมาข้างนอกเลย
ปิดหน้าผมพี่ครับ
เขาเปิดไปคุยไปแล้ว
ครับ